กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะ เพราะสุขภาพดีเริ่มต้นที่ไฮด้า เพราะฉะนั้นเป็นระยะเวลา แปด เดือนนะคะ ที่เราจะไปเกาะติดการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล รุ่นที่สาม หรือไฮด้าสาม ซึ่งเขาอบรมกันที่โรงแรมชาเทรียมริเวอร์ไซด์ มีหลากหลายหัวข้อที่น่าสนใจค่ะ หนึ่งในนั้นวันนี้เราจะนำเสนอ นั่นก็คืออยากจะให้คุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับศาสตร์ดุลยภาพบำบัด ถือเป็นแนวทางในการรักษาโรคโดยยึดหลักสมดุลตามแนวทางธรรมชาติของมนุษย์ ไปติดตามรายละเอียดด้วยกันค่ะ
การอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้ารุ่นที่สาม ซึ่งจัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ซึ่งวันนี้เป็นการบรรยายเรื่องดุลยภาพบำบัด โดยพันเอกหญิงผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงดังใจสุวรรณกิติ รองโฆษกกระทรวงกลาโหม ซึ่งที่มาและการกำเนิดดุลยภาพบำบัดนั้น ต้องย้อนกลับไปเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน เมื่อศิริราชพยาบาลต้องการหาแนวทางในการรักษาคนไข้ในรูปแบบตะวันออกจึงได้ส่งรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงลดาวัลย์สุวรรณกิติไปศึกษาศาสตร์การฝังเข็มที่จะทำให้คนไข้ผ่าตัดสมองยังคงมีความรู้สึกตัวและได้มีโอกาสศึกษาเพิ่มเติมด้านกายวิภาคสรีรวิทยารักษาโดยใช้การฝังเข็มแบบดุลยภาพบำบัดเพื่อดูความเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างร่างกายมนุษย์แล้วพบว่าทำไมคนไข้ที่รักษาไปแล้วนั้นยังมีอาการเหล่านั้นอีกจึงเริ่มรักษาแบบดุลยภาพบำบัดเพื่อให้คนไข้สามารถดูแลสุขภาพด้วยตัวเองได้ หลักการของดุลยภาพบำบัดเป็นการซ่อมแซมตนเองโดยอาศัยความสมดุลของโครงสร้างระบบร่างกายของมนุษย์ที่มีความสัมพันธ์กันและเชื่อมโยงกันทุกส่วนเมื่อมีส่วนใดได้รับผลกระทบก็จะส่งผลต่อส่วนอื่นๆด้วยแต่เรามักจะมองข้ามจนกลายเป็นเกิดโรคที่ต้องตรวจรักษาความผิดปกตินั้นจึงจำเป็นต้องสำรวจความเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างร่างกายทุกส่วนเชื่อมโยงกันตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าในแต่ละวันประเมินได้จากตาโดยเครื่องมือทางการแพทย์เพื่อดูการเปลี่ยนแปลงของผิวหนังเพื่อดูความเปลี่ยนแปลงของใบหน้าที่เชื่อมโยงกับกล้ามเนื้อใบหน้าเสียสมดุลเปลี่ยนแปลงอย่างไรในแต่ละวันในทางวิทยาศาสตร์จะเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงของพื้นผิวร่างกายว่ากายวิภาคพื้นผิวในทางการแพทย์จะนำมาใช้ดูว่าส่วนไหนที่จะใช้ในการรักษาแต่ดุลยภาพบำบัดใช้ดูการเปลี่ยนแปลงของกายวิภาคพื้นผิว การสร้างสุขภาพที่ดีได้ด้วยตนเองโดยเป็นพื้นฐานการทำความรู้จักกับร่างกายของตนเองโดยการสังเกตตนเองมีเหตุปัจจัยใดที่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนั้นเพื่อนำมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหลักการดูแลสุขภาพตนเองด้วยหลัก เจ็ด อี นั่นคือ หนึ่ง Education วิเคราะห์เรียนรู้กลไกของร่างกายตนเองสังเกตการเปลี่ยนแปลงของร่างกายในการดำเนินชีวิตแต่ละวันมีปัจจัยหรือพฤติกรรมใดที่เสี่ยงที่ทำให้เราเกิดปัญหาและนำมาปรับปรุงหรือแก้ไขปัญหาเหล่านั้นเพื่อเป็นการดูแลตนเองสอง Equilibrium ความสมดุลจะเน้นเรื่องกายวิภาคพื้นผิวเช่นสังเกตความเปลี่ยนแปลงจากใบหน้าของตัวเรา สาม Eating ตามหลักการโภชนาการบำบัด ต้องรู้ว่าร่างกายขาดอะไร ต้องการอะไร แต่ละคนมีความต้องการที่แตกต่างกัน สี่ Excretion สารคัดหลั่งที่ขับออกมาจากร่างกายของเรามีลักษณะแตกต่างกันในแต่ละคน เป็นวิธีการสังเกตความผิดปกติของร่างกายได้ เช่น เหงื่อออกไม่เท่ากัน น้ำตาสองข้างไหลต่างกัน สิ่งเหล่านี้สามารถบ่งบอกและแก้ไขความผิดปกติได้ ห้า Exercise การออกกำลังกาย เพื่อให้เกิดการบีบตัวของหัวใจและความแข็งแรงกล้ามเนื้อ แต่จะมีผลกระทบต่อโครงสร้างร่างกายของเราโดยไม่รู้ตัว เช่น บางคนมีปัญหากระดูกคอ แต่ออกกำลังกายด้วยการกระโดด ก้ม เงย ทำให้หลอดเลือดหรือกระดูกคอมีปัญหา หก Emotion การยืดเหยียด การทำสมาธิที่มีการเคลื่อนไหวสามารถรักษาตนเองได้ เจ็ด Environment สภาพแวดล้อมที่อยู่รอบตัว การใช้ชีวิตประจำวันมีผลต่อร่างกายทั้งหมด ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อโครงสร้างของร่างกาย การตั้งครรภ์และคลอดบุตรมีความสำคัญเป็นอย่างมาก และอาจส่งผลกระทบต่อโครงสร้างร่างกาย ทำให้รู้ว่าควรดูแลตัวเองหรือช่วยเหลือตัวเองอย่างไร กรณีที่คลอดเองตามธรรมชาติ เด็กอาจได้รับผลกระทบระหว่างการคลอด เช่น การดึงรั้งเด็กในระหว่างคลอด ส่งผลกระทบต่อเนื่องต่อเนื้อเยื่อได้รับบาดเจ็บ ซึ่งไม่ได้มีการประเมินเนื้อเยื่อที่บาดเจ็บนั้น แต่จะมีการประเมินตามเกณฑ์ของเด็ก ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักตัวหรืออวัยวะครบ สามสิบสอง อุบัติเหตุต่างๆ เช่นการหกล้มศีรษะตกกระทบในแนวดิ่ง ทางการแพทย์การตกกระทบแนวดิ่งจะรุนแรงมากกว่าปกติ ถ้าเด็กไม่เป็นอะไร ไม่มีบาดแผล ไม่มีเลือดออก ไม่ได้สลบ ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล จะข้ามผ่านเหตุการณ์นั้นไป ไม่เกิดอะไรขึ้นการผ่าตัด เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายมีการผ่าตัด ร่างกายจะซ่อมแซมโดยการสร้างพังผืด เพื่อที่จะเชื่อมโยงเนื้อเยื่อโดยการรัด ตึง ดึง รั้ง ในพื้นผิวเหล่านั้นให้เชื่อมติดกัน แพทย์จะมีการประเมินเพียงว่าแผลหายดี ไม่ติดเชื้อ เชื่อมติดสนิทเท่านั้น แต่ความเป็นจริงแล้วในบริเวณนั้นจะเกิดการดึงรั้งอย่างชัดเจน การดมยาสลบ การใส่ท่อช่วยหายใจ จะส่งผลต่อกระดูกคอ จำเป็นที่เราต้องสังเกตร่างกายตนเองการปรับระบบโครงสร้างโดยดุลยภาพบำบัดจะใช้เข็มกับการบริหารร่างกาย แต่ต้องมีการตรวจภาพโครงสร้างและเอ็กซเรย์ร่างกายก่อน เพื่อให้ทราบความผิดปกติของโครงสร้างร่างกาย และใช้เข็มรวมถึงการบริหารร่างกายร่วมด้วย การรักษาจึงแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับสภาพโครงสร้างของแต่ละคน
อย่าลืมนะคะทุกข้อมูลความรู้ที่เราได้รับจากหลักสูตรไฮด้าเราสามารถที่จะนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อสุขภาพร่างกายของเราที่แข็งแรงได้ เอาล่ะช่วงนี้หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้ว คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารเนื้อหาสาระจากคนหลังข่าวได้ในหลากหลายแพลตฟอร์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram รวมถึง TikTok ในขณะที่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ก็พบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นัทและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ